ก็มันเป็นเรื่องน่าสนใจค่ะ เพราะว่าหน้าที่พลเมืองคือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องปฏิบัติกันต้องรู้กันอยู่แล้วอะค่ะ
อาจารย์ก็จะยกประสบการณ์หรือว่ายกเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาว่า แบบนี้มันเป็นเหมือนว่าการแต่งกายชุดดำไปงานศพอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่พลเมืองที่ทุกคนรู้ที่ทุกคนต้องปฏิบัติอยู่แล้วค่ะ
คุณครูก็จะให้เปิดหนังสือแล้วก็เล่าประสบการณ์ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เด็กเนี่ย ได้อ่านหนังสือเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองทำเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็แบบว่าทำแบบเหมือนเป็นแบบว่าแนะนำน้องๆอะค่ะม.1 ม.2 ม.3อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอันนี้นะมันดียังไงอันนี้มันไม่ดียังไง
ครูน่าจะให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในสังคม อาจจะเป็นสังคมในโรงเรียนก็ได้
หนูคิดว่าน่าจะนำเสนอเกี่ยวกับแบบ รูปแบบเกม น่าจะแบบแบ่งหน้าที่แบบบทบาทอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการแสดงละครจะได้รับรู้ว่าคนไหนมีบทบาทยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การโต้วาทีเนี่ยนะคะน่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ ในเวลาเรียนเนี่ยเราไม่สามารถแชร์ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาก็มีน้อยอย่างเงี้ยค่ะครูก็พูดพูดแล้วก็โอเคค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ว่า เราก็คือไม่ได้แชร์กัน ก็เลยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไง มีความเห็นตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันนี้กล้าคิดกล้าทำมาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ครั้งนี้เราได้ท้าให้นักเรียนลองคิดวิธีการที่จะเรียนรู้หน้าที่พลเมืองอย่างไรให้น่าสนใจ และเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น รายการก็ได้ไอเดียจากน้องๆนักเรียนที่นี่ว่าให้เพื่อนๆทุกคนได้แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันผ่านการโต้วาที เราไปดูกันค่ะว่ายติที่น้องๆจะใช้ถกเถียงนั้นเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง
สิ่งที่เชื่อมโยงนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะได้แสดงความคิดเห็นเองได้เองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราเรียนแต่ตำราเนี่ย เด็กก็จะไม่ได้แสดงความคิดเห็น
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับญัตติหรือประเด็นที่น่าสนใจก่อนนะครับ
ผมขอเสนอเรื่อง การ ก่อตั้งโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ตั้งโรงงานนิวเคลียร์แล้วมันมีผลเสียยังไงผมอยากจะเอาข้อถกเถียงตรงนี้มาทำการโต้วาทีกันครับ
ฉันขอเสนอเรื่องวัฒนธรรม การรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาใช้ค่ะ เพราะสังคมไทยในปัจจุบันนี้มีการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา จึงทำให้วัฒนธรรมต่างชาติมีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้น
ค่ะดิฉันขอเสนอเรื่องการใช้ไม้เรียวของครูในอดีตแล้วก็การไม่ใช้ไม้เรียวของครูในปัจจุบันค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะการใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กเนี่ยได้มีการยกเลิกไปแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังมีคุณครูบางโรงเรียนที่ยังใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กอยู่มันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นว่าระหว่างการใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กกับการไม่ใช้ไม้เรียวอย่างไหนมันจะดีกว่ากัน
ค่ะดิฉันขอเสนอประเด็นเรื่องเศรษฐกิจไทยนะคะ
ที่เราต้องการคือ 2 ประเด็นดังนั้นเนี่ย ผมเห็นแล้วว่าต้องใช้วิธีการโหวตเสียงข้างมาก ญัตติข้อที่1เนี่ยใครเห็นด้วยยกมือหน่อยครับ
จากนั้นหัวหน้าห้องก็ทำการโหวตเสียงข้างมากของเพื่อนๆในห้องว่าต้องการญัตติไหนมากที่สุดขอเพียง2ญัตติก่อนนะคะ
มีญัตติ2ญัตติที่เราจะนำมาใช้นะคะก็คือญัตติข้อที่2นะคะการใช้ไม้เรียวของครูในอดีตและไม่ใช้ไม้เรียวในปัจจุบันอย่างไหนดีกว่ากันนะคะแล้วก็อีกญัตติหนึ่งก็คือข้อที่4นะคะก็คือการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาใช้ในประเทศไทยดีหรือไม่ เพราะนั้นวันนี้ก็ คงจะยุติไว้แค่นี้นะคะ
ขอบคุณครับ นี้จะให้เป็น ฝ่ายค้านในการโต้วาที นี้จะเป็นฝ่ายเสนอในการโต้วาทีส่วนแถวในนั้นก็เป็นฝ่ายเสนอในการโต้วาทีอีกญัตติหนึ่งหนูก็เป็นฝ่ายค้านตามลำดับนะโอเค
คือการที่เรารับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะคะมันมีทั้ง ข้อดีข้อเสียเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคือเราจะมาดูเฉพาะของเราอย่างเดียวไม่ได้แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เราดีอยู่แล้วแต่นี้ของในต่างชาติเนี่ยนะคะมันมีหลายอย่างที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่นการที่เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออก ถ้าเรานำมาใช้ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราเอามาผสมผสานกันเนี่ยคุณมีความคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ย คือพัฒนาไอ้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยพัฒนาให้ดีขึ้น
ถ้าทางด้านภาษาโอเคเรายอมรับภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สื่อสารทั่วโลกแต่ในขณะเดียวกันภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติที่แสดงความเป็นตัวตนของชาติก็คือภาษาไทยซึ่งเราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ แล้วเราก็อนุรักษ์มานานนมแล้ว แต่ขณะนี้ภาษามันจะวิบัติ นะอันนี้ในแง่ของภาษานะ
ถ้าเกิดดูว่าเด็กทำความผิดแล้วเราต้องถึงขนาดต้องลงโทษโดยการตีอย่างนี้นะก็ต้องดูว่ามันผิด ในระดับไหนถ้าผิดมากนะครับแล้วจะต้องลงโทษโดยการตีนะครับก็ต้องเป็นการตีที่มีความเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ต้องมีสถานที่สำหรับที่จะตีเด็กไม่ใช่ไปตีหน้าเสาธงตีหน้าประตูโรงเรียนอันนี้ถ้าอย่างเนี้ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับ
สวัสดีลูก
วันนี้พวกเราเป็นฝ่ายเสนอนะครับ เกี่ยวกับญัตติของการใช้ไม้เรียวนะครับ ในสมัยอดีตกับปัจจุบันว่ามีผลดีหรือผลเสียอย่างไรนะครับ ซึ่งพวกผมก็คิดว่าการใช้ไม้เรียวเนี่ยมีผลดีนะครับ เพราะว่าทำให้เด็กนักเรียนมีกฎมีระเบียบวินัย แล้วก็กระตือรือร้นที่จะ มีตั้งใจเรียนมากขึ้นครับ
ค่ะพวกเราก็อยากได้ ความคิดเห็นจากคุณครูอะค่ะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการโต้วาทีในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติตัดสินใจแล้วว่าจะต้อง ทำโทษเด็ก เพียงเพื่อหยุดพฤติกรรมเขาชั่วคราว เพราะการตีนี่จะเป็นการหยุดพฤติกรรมเด็กได้ชั่วคราว เราจะต้องทำโทษแบบว่าสอนเขา สมมุติถ้าเราจะทำโทษเลือกวิธีนี้นะคะ เราก็ต้องสอนเขา ว่าหนูผิดอะไร และไม่ได้ทำโทษด้วยอารมณ์ ทำโทษแล้วสั่งสอน พูดให้รู้ถูกผิด เพราะอะไร มันไม่แน่เสมอไปว่าพูดอย่างเดียว แล้วจะแก้ไขปัญหาได้ หรือตีอย่างเดียวแล้วจะแก้ไขปัญหาได้
และก็มาถึงวันที่น้องๆนักเรียนต่างรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นมาโต้วาทีกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ญัตติแรก ซึ่งเป็นเรื่องผลกระทบของการรับวัฒนธรรมจากต่างชาติ จะเป็นการตอบโต้ถกประเด็นกันอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
ดิฉันนะคะเป็นฝ่ายเสนอจะมาขอเสนอว่าการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ส่วนหัวข้อที่ฉันจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ ก็คือเรื่องของการแต่งกาย เราไปดูภาพแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นการแต่งกายของคนไทยในอดีต เราก็จะเห็นว่าการแต่งกายนี้นะคะ สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ถูกกาลเทศะมากๆเลยค่ะ ไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งสองคนนี้ เยอะไหมคะ เยอะมาก เยอะกว่าการแต่งกายแบบเมื่อกี้อีก ถามว่าถ้าพวกคุณเนี่ย เห็นสองคนนี้ออกมาเดินเพ่นพ่าน พวกคุณตกใจไหมคะ แต่งกายอะไรก็ไม่รู้ออกมา แล้วสังคมภายนอกเขาจะดูว่ายังไง
ดิฉันเป็นตัวแทนจากฝ่ายค้านค่ะ ในญัตติ การรับวัฒนธรรมเข้ามานะคะ จากฝ่ายเสนอเมื่อกี้นะคะ ดิฉันขอค้านว่าค่ะ การแต่งกายก็ไม่ใช่การแต่งกายแบบเวอร์เวอร์อะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องรู้จักความกาลเทศะความเหมาะสมค่ะ แล้วก็อย่างปัจจุบันนะคะ พนักงานออฟฟิศในปัจจุบันมีใครมานั่งจูงกระเบน คอเช้ามีไหมคะ ราชมาแตนราชมาแตนราชปาแตนมีหรือเปล่าคะไม่มีค่ะมีแต่ใส่สูทผูกไทกันทั้งนั้น แล้วรองเท้าก็หุ้มส้นค่ะ ไม่ใช่อีแตะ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 ไปอย่างนี้ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวัฒนธรรมต่างชาติทั้งนั้นนะคะ
แต่กิจกรรมดังภาพนี้ค่ะคุณจะพูดว่ายังไงเป็นกิจกรรมที่ เป็นวันไม่ใส่กางเกงเดินในรถไฟฟ้าใต้ดิน คุณคิดว่ามันถูกต้องเหรอคะกิจกรรมแบบนี้ใครเขาทำกันไม่ใส่กางเกง คนไทยเราจะมาทำกันกิจกรรมแบบนี้เดินในวัดพระแก้วเหรอคะ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีคุณทำแล้วคุณลงไปเดินสิคะคนเขาไม่มองคุณทั้งเมืองเขาให้มันรู้กันไปอะค่ะ
เขาจะออกเสียงรอเรือชัดเจนใช่ไหมคะทุกคนจะรู้หมดเวลาฟังเพลงก็จะรู้ว่าความหมายเนี้ยมันให้อารมณ์ยังไง
ซึ่งเป็นระบบการเรียนที่ใช้นักเรียนเป็นจุดศูนย์กลางเป็นส่วนใหญ่
จากการที่ได้ฟังจากฝ่ายค้านและมาสรุปกับฝ่ายดิฉันแล้วนะคะดิฉันก็ยังมีความคิดเห็นว่ายังไงวัฒนธรรมไทยก็ดีกว่าวัฒนธรรมต่างชาติค่ะ
จากที่ได้ฟังจากฝ่ายเสนอสรุปมาเนี่ยเราคิดว่าของเราที่นำวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาเนี่ยดีแน่นอนเพราะว่าเมื่อเรานำมาใช้เนี่ยเราก็ต้องใช้ให้เป็นนำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เป็นตัวของตัวเองทำให้ประเทศนั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ
ไปชมน้องๆนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้หยิบยกญัตติเรื่องความเหมาะสมในการใช้ไม้เรียวของครูไทย
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาอภิปรายการโต้วาทีเรื่อง การใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กในอดีต กับการยกเลิกการใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กในปัจจุบันค่ะ
ครับซึ่งพวกผมนะครับก็เป็นฝ่ายเสนอนะครับพวกผมก็คิดว่าการใช้ไม้เรียวเนี่ยมีผลดีนะครับเพราะว่าทำให้เรามีระเบียบวินัยและมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นนะครับทุกคนคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ในอดีตและปัจจุบันซึ่งเป็นผลดีมากๆเลยนะครับ คงจะเห็นจากตัวอย่างในหลายๆคนนะครับที่ได้ดีเพราะไม้เรียวครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างในโรงเรียนเรานี้นะคะ ปัจจุบันก็ยังมีการใช้ไม้เรียวในการลงโทษเด็กอยู่
เรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันเป็นฝ่ายค้านของญัตติที่ว่าการใช้ไม้เรียวในอดีต และการยกเลิกการใช้ไม้เรียวในปัจจุบัน จากความพูดที่ว่าการใช้ไม้เรียว มีผลดีต่อนักเรียนดิฉันขอค้านค่ะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มันเป็นคำโบราณไปแล้ว ใช้ในปัจจุบันไม่ได้ค่ะ การที่จะประสบความสำเร็จจำเป็นได้หรอที่จะต้องใช้ไม้เรียว อย่างที่คุณว่านักเรียนหลายคนที่สอบติดมหาลัยดีๆ พวกเขาทุกคนผ่านไม้เรียวทุกคนเหรอคะ
ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะที่คุณบอกว่าคำกล่าวที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนั้นนะคะ มันเก่ากึกโบราณไปแล้วนะคะ แต่คุณครูที่สอนเราเนี่ยเขาประสบความสำเร็จได้ก็ไม่ใช่เพราะคำที่มันเก่ากึกโบราณนี้หรอคะ
ใช่ครับแล้วที่เราได้ดีมีความรู้มีความสามารถในทุกวันนี้นะครับไม่ใช่เพราะคนโบราณและคำโบราณคำนี้หรอครับ
สมัยปัจจุบันนี้ สังคมไทยเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คือมีความรุนแรง แล้วก็ครอบครัวไม่ค่อยใส่ใจเด็กอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กไปพึ่งอย่างอื่น เช่นเล่นเกมอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ มีการ ทำให้ไปติดสิ่งเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเข้ามาในโรงเรียนแล้วเกิด คุณครูทำโทษเล็กๆน้อยๆนักเรียนก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีพอทำโทษอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้เด็กดื้อด้านต่อไม้เรียวอะค่ะ
ผมคิดว่าการใช้ไม้เรียวเนี่ยจะเป็นผลดีก็ต่อเมื่ออาจารย์ที่มีจรรยาบรรณนำมาใช้กับนักเรียนอย่างถูกต้องและมีเหตุผลครับ
ค่ะสรุปจากฝ่ายค้านนะคะดิฉันก็ยังคิดว่าการลงโทษเด็กด้วยการตีนี่ก็ยังไม่จำเป็นไม่ควรเลยอะค่ะเพราะว่ากฎหมายก็ได้ออกมาแล้วนะคะว่าการลงโทษเด็กด้วยการตีนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่อย่างไรก็ตามก็คือการแสดงออกทั้งสองฝ่ายนะคะจะ ได้มากหรือได้น้อยยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอะไรคะเป็นการฝึกตัวเองไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากไปด้วยค่ะ
ทำให้เราได้แบบเรื่องที่ยังไม่รู้ก็ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไร
คืออาจจะขัดใจกันบ้างแต่ก็คือแต่สรุปแล้วหนูว่าก็มันก็คงน่าจะไม่มีข้อเสียหรือว่าปัญหาอะไรเพราะว่าการที่เราจะโต้วาทีเนี่ยมันก็เป็นการยกญัตติที่จะนำมาพูดแล้วก็ตกลงกันเพื่อที่จะได้ ถามความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
แต่ละฝ่ายเนี่ยเวลาจะมาอภิปรายกันเนี่ยก็จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยมันอย่างนี้นะ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอย่างนี้นะ หรือ ความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีอย่างไร
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าการเปิดโอกาสของครูในการให้นักเรียนได้กล้าที่จะแสดงมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนั้นก็เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนได้รู้จักแลกเปลี่ยนและยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างมีเหตุผลแต่ไม่แตกแยกซึ่งนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดที่พลเมืองไทยควรมีค่ะ